รถถัง sniper มาแล้วจ้าเตรียมเตรียมบูม เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับ pokemon สาย sniper นะที่มีชื่อว่าบานะนะ สำหรับตอนนี้บานะได้การ buff ขึ้นมาแล้วนะก็คือถ้า Solar Beam ตอนนี้จะแรงขึ้นนะ damage ตอนนี้คือ 11,440 นะผมใส่มา3แว่นนะ patch เก่ากับ patch ที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันเนี้ยมันก็แรงขึ้นมานิดนึงนะ คือ Solar Beam เมื่อก่อนมาแรงอยู่แล้วนะตอนนี้มันก็ buff ขึ้นมาให้แรงอีกนะ ทำแต้มไป1ทีนะ 11,477 นะก็ทำแต้ม1ครั้งก็เพิ่มมานิดนึงนะ6ครั้งเรียบร้อยนะ 11,641 นะ damage ก็แรงขึ้นมาประมาณ 200-300 นะถ้าเกิดว่าดังเต็มที่นะผมว่า combo เดียวก็น่าจะตายละ ถ้าเกิดว่าไม่มี Focus Band นะ แน่นอนว่าไม่ตายนะเลือดเหลือนิดนึงผมว่า combo เดียวก็น่าจะตายละ สกิดทีเดียวก็ตายละทีนี้ผมเอาแว่นเสริมพลังออกนะแล้วเปลี่ยนเป็นกระดิ่งเปลือกหอยละกันเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องลด cooldown นิดหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า damage จะแตกต่างจากเดิมมากหรือเปล่านะปกติจะอยู่ที่ 11,600 นะ 11,400 อันนี้คือแบบไม่ต้องไปดังทำแต้มนะไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงเลยอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าทุกคนจะใส่อะไรนะ หรือจริงๆอาจจะเปลี่ยนเป็น Buddy Barrier ก็ได้นะรอบนี้ลองเอากระดิ่งเปลือกหอยออกไปนะแล้วใส่เป็น Buddy Barrier ไปแล้วกันเนาะ เป็น 11,300 นะต่างจากกระดิ่งเปลือกหอยแค่ประมาณ100เดียวอ่ะก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วว่าทุกคนชอบแบบไหนนะเอาจริงลด cooldown แค่ 4.5 วิผมว่า มันไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะ นานี่ค้างเหรอวะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยรู้สึกมือถือผมมันไม่ค่อยไหวยังไงแล้วไม่รู้เนี่ยค้างบ่อยมากเลยช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่มือถือหรือว่าเป็นที่แบบเกมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่รู้ๆนะกล้ามโต ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดจ้าปิงหรือเปล่าวะเนี่ย11 แต้มนะ ไอ้ก้อนชมพูมานะ นี่ก็มาจูไนเปอร์ เราจะช่วยนายเอง ขโมยคลิป เอาคลิปมาให้ได้ คัตเตอร์ป่ะ ไอ้เจ้าก้อนชมพูเดี๋ยวนะผมไม่มี eject button เดี๋ยวจะตายเอา9 นาทีแล้วเดี๋ยวป่าเข้ามา นิมเฟียป่าเหรอ เฮ้ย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 ไม่รอดนิมทีเดียวสวยอ้าวจังหวะนี้ผมจะทำยังไงสู้โอ้โหสู้ขาดใจนะ ไปทำแต้มกันเลย เดี๋ยวนะ ไม่ให้ฉันได้กองพึ่งด้วยเซ ตอนนี้มีลูกบอลอยู่20ลูกนะแต่ว่าผมไม่น่าจะไปทำแต้มได้เดี๋ยวรอเลเวล5ไม่สิบานะเลเวล5มันจะเป็น Sludge Bomb นะแต่ถามว่ากดดันได้ไหมก็กดดันได้นะดีอยู่นะ มันค่อนข้างที่จะหนืดศัตรูเอาเลยจูไนเปอร์กดดันมัน มันอยู่ในนี้ ให้มันโดนพิษไป เอานะทำไงดีล่ะไม่ ไอ้ผู้เล่นไอ้โอ้โห ช้าไปนิดนึงเราจังหวะนี้จูไนเปอร์ตายไปก่อนนะแล้วยังไงเอ้ยจะมาตัดเบอร์รี่อะไรฝั่งกูเรา โอ้โห มันชั่วเหลือเกิน เอ้ย โอ้ยตบไปรัวๆ ตบไปรัวๆ เออ เอาก็มาดิเอาก็มาดิก็มาดิ เล่นตอนเช้าแบบกำลัง alert อยู่ตอนนี้ <laughs> หัวสมองกำลังแล่นวิ่งไปด้านล่างนะจูไนเปอร์นายอยู่ด้านบนไป ว้านรถถัง sniper มาแล้วจ้า โยนพิษไป จังหวะนี้อาจมีตายโอ้โหโดนโอ้โห ใจเย็น ไม่ทำอย่างนี้ใส่เนมเปียเฮ้ จะมาทำแต้มอะไร ยังโอ้ ไม่ถึงวะ อ้าวเก่งก้านี่นายถึงกับ skill โอ้โหมาแล้ว เตรียม บูมเป็นไงล่ะความแรงของรถถังสะ ฝั่งนู้นก็แรงเหมือนกันไอ้กล้ามโต โอ้ครึ่งหลอดไปดิ เดี๋ยวนะใจเย็นนะเดี๋ยว อาจจะต้องรอลัดเต่า เอาเลย ว้า บ้าเอ้ยอีกฝั่งหนึ่งเขามีอยู่ในมุกก่อนแล้วยังไงฮะฝั่งนี้หนาๆไป น้องไข่3คิวธรรมดาที่ไหนล่ะโอ้โหอุตส่าห์แบบวางพิษดักหน้า บ้าเอ้ยทำไมเลเวลผมเหมือนมันไม่กระเตื้องเลยวะไม่น่าจะดันได้หรือเปล่านะ หรือเปล่านะบีมไปเด พิษปะ โหเขากันอยู่วะ อ่ะกองพึ่งมาแล้วเอาเต่าจะเกิดอีกแล้วเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย4 นาทีผมยังไม่ได้อยู่ในมูฟเลยอ่ะเฮ้ยมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทำไมเลเวล8วะ ทั้งนี้แบบไม่ได้โดนคิวอะไรมากมาย3 นาทีเพิ่งได้อยู่ในมูฟพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง29 แต้ม กูอยู่ในมูฟเลย น่าแล้วหรือว่ามันเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้คิววะ ใช่ไหม คิวไป2 ตัวอยู่นะไป ไม่ตัวเดียวไม่เอา เอา2 ตัว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เกมนำว่ะ เอาละเอาละเอาละต้องรอรัด แฮปปี้นาร์บอกกูไม่ไว้ใจพวกมึงแล้วกูรอลาดเอง ตีไป นะผู้เล่น นิมเฟียฮัลโหล sniper ไปดิเป็นไงเรา พิษมาแล้วพิษแบบอัปเกรดอ้าวบอกเลยจังหวะนี้ทำไมกูไม่เล็ง ไม่น่ากดแล้วปล่อยเลยไม่งั้นนิมเฟียตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตาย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 อยู่นะตายอยู่นะ ตายหยุดไม่ตายโอ้ my god กูตายเอง ไม่ตายเว้ยโอ้ my god 2 นาทีอยู่ ใจเย็นใจเย็น พิษใส่มัน เรียบร้อยนะนิมเฟียจังหวะนี้บอกเลย ไม่นะโอ้โหคาแม็ก2 นาทีอยู่จิตใจแห่งนักฆ่าจริงๆเลย โดน โอ้โหเกิดมาเพื่อคิวแท้ๆเลยกูเอานะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จังหวะนี้เก่งกล้าผมไปแล้วเว้ยเฮ้ยอยู่ในมุมเลย โอ้โหโดนหรือเปล่าเหมือนว่าจะไม่โดนนิมเฟียนะแต่ว่าต้องถอยหลังนิดนึง เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูตาย เนอะ ใช่โอ้ยไอ้กามโตโอ้โหแล้วอยู่กับจูไนเปอร์2 ตัว โอ้ my god แย่แล้วเก่งกล้าก็ตายผมก็ตายเหลือคาเม็กตัวเดียวกับจูไนเปอร์แพ้ จูไนเปอร์นายคือความหวัง <laughs> โคตรจะความหวังเลยนี่หว่าจูไนเปอร์เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วใครจะไปทำแต้มล่ะ โอ้แล้วโดนจูไนเปอร์สอยหัวแตกอีกฝั่งหนึ่งแม่งเอาเรื่องว่ะ โอ้โหแพ้ว่ะ โอ้โหแพ้ว่ะ200 ต่อ 500นะ บานะสายบีมดูซิว่า damage 94,000แต่ว่าก็ไม่สามารถทำให้ชนะได้นะรอบที่แล้วเล่นกระดิ่งเปลือกหอยแล้วรู้สึกว่า เปลี่ยนดีกว่าเอาเป็นบาเลียคู่หูดีกว่าเพราะว่ามันซับทีมเนาะ แล้วก็มันได้เลือดด้วยแหละโอเคผมขอไปเลนเดี๋ยวเลนล่างอยู่กับกาเบียเหรอไม่เอาไปเลนบนแล้วกัน นั่นมันกระต่าย skin season 1นี่คือผู้เล่นที่อยู่มานานตั้งแต่เกม pokemon unite เปิดตัวใครมี skin กระต่ายโจรสลัดณปัจจุบันนะสันนิษฐานไว้ได้เลย เล่นมานานมาก
Okay.
เฮ้ยนี่ผมอยู่กับหอยที่มีคุณภาพหอยนี้ได้รับการการันตีจาก EXP Share และเขาให้คลิปผมรัวๆผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง เราขอโทษ ที่เรารัดคลิปไม่ได้กระต่ายมาว่ะ9 นาทีแล้ว โอ้มันลากไปนู่นเลยอ่ะ เอ้าเดี๋ยวผม skill คัตเตอร์ใบไม้แล้วมันไม่ติดหรือ อาจจะโดนแบบขัดหรือเปล่า นะโอ้ my god น่าได้มาอยู่นะ หอยบอกกูนอนกิ้งเกือกเพราะกระต่ายมาเราขอโทษถ้ากระต่ายเขาเอาเราก็ต้องปล่อยเขานะมันคือของเขามันไม่ใช่ของเราอะไรที่ไม่ใช่ของเราอย่าไปแย่งนะ เฮ้ย บานะสลัดบอมสลัดบอลสลัดบอม เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วหมามา จังหวะนี้มีตายมีตายมีตายเบื่อหมาตอนต้นเกมมากขี้โคตรแรง late game ก็แรง ไม่ใช่ต้นเกมแรงอย่างเดียวมันแรงตั้งแต่ต้นเกมไปยัน late game จุดอ่อนอย่างเดียวของมันคือบางถ้าจับหมาได้นะเปอร์เซ็นต์ตายสูงมากเนี่ย โอเค ขอแค่เลเวล7ขอแค่เลเวล7เลเวล7กระต่ายผมเป็นวัยรุ่นโลตอมใช่ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยเต่าเต่าเต่าไม่น่าทันว่ะ ไม่ทันแล้วอะ ไม่ทันแล้ว ตายเต่าลีเลือดเต่าลีเลือดเต่าลีเลือดโอ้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 ยิงกระต่ายไปก่อน ยิงกระต่ายบ้าเลยฮัลโหล นิดเดียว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  ปิกาจูสวย นี่ดอนไอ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 ดอนกูตาย ดีนะมี eject button ไม่น่าได้ ไอดอนตอดไอดอนไปก่อนไอดอนเกือบตาย อิงพิษป่ะ จังหวะนี้กลัวมาเอ้าแล้วด้านบนแตกไปแล้วนะ ดอนลาก่อย หมามา ไม่โดนกูเดี๋ยวนะหมาอยู่ในมุฟไป ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เต่าเต่า บีมไปไม่ตาย โอ้ แม่งไง กาจะ โอ้โคตรเสียดายเลยทั้งหมาทั้งเต่าป้อมสูสีแต่ว่าเลเวล ก็ ค่อนข้างตามเลเวลหนึ่ง beam อะ beam หนึ่งทีแรงๆมา โอ้โหเอสเบิร์นอยู่ใน move มานะ จริงๆแม่งน่าจะเก็บ beam ไว้รอลาดเนาะโอ้ปิกาจูไม่ตาย ฮัลโหลฮัลโหล ช่วยกูด้วย โอ้ my god เกือบตายหมามาวะฮัลโหล ฉันอยากได้กองพึ่งเลยแกโดนหมาบ้างไหมเนี่ยโดนอยู่นะ น่าจะมันไม่เหมือนจูไนเปอร์ไงจูไนเปอร์ถ้ายิงโดนเนี่ยจะรู้เลยหน้าจอสั่นกาเบียสอาจจะตายนะเนี่ยอุ้ยกาเบียสได้เกาะ ลองดูซิประมาณนี้ ต้องเผื่อจังหวะแบบนิดนึงอ่ะคือเวลายิง beam มันไม่ได้ beam มันไม่ได้ออกไปเลยอ่ะ beam มันจะแบบเป็นลำแสงนำวิถีไปนิดนึงอ่ะแล้ว beam มันถึงจะค่อยขึ้น ปัดดีปิกาจู มันจะวีดแป๊บหนึ่ง โอ้ my god เราช่วยได้แค่นี้ ถอยมาถอยมาเฮ้ย โอ้เราบอกเลยจังหวะนี้ต้องแลกชีวิตแหละ รอเก็บบีมไว้ลาดนะ อันนี้เลย โอ้ my god เอาแต่ไม่เป็นไรเอสเบิร์นมันใช้ไปแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเอาเลยเดี๋ยวเพื่อนตาย เอาเลย fight สุดท้ายแล้ว fight สุดท้าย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  เดี๋ยวนะโลตอมปล่อยไป ลิซาดอนมึงต้องโดนกูแล้วแหละ ไอ้บ้าไม่ยอมกลับ เหลือปิกาจู เปิดเลย โอ้ยตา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 ย วับกลับบ้านนิดนึง แต่ป้อมล่างแหกโอ้โหไม่ทันแน่นอน ตายละ กูรอลาเท่านั้น โอ้บ้า บ้าจริง บ้าจริงแต่ว่าเขาตายนะ ต้องแยกดันกับเอสเบิร์ละ เอ้าจะไม่มีใครมาขัดกูเลยเหรอวะ What จะชนะไหมอะชนะไหมอะ100 แต้มเอง เอ้าแล้วโดนคาเมก52 แต้มนะ โอเค แพ้2 รอบติดเลยเหรอวะโอ้ my god อุ้ยชนะ โคตรเสียวอะทำไป129 แต้ม kill ไป4 ตัวดู damage กัน damage 56,000 โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม